เอ้ย yo what's up guys กับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Firefly และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Conqueror's Blade เกมเนี้ย เป็นเกมแบบสงครามยุคกลางนะ มีกลิ่นอายของความเป็นเกมแบบใน Dynasty Warrior ค่อนข้างเยอะเลยแหละแต่แหมมันก็แตกต่างอยู่นะ ก็เรียกว่าอะไรไงเกมนั้นมันเป็นเกมในตำนานนะเนาะเกมนี้มันก็โดนพัฒนามาเยอะแล้วอะ สิ่งที่ควรมีก็ควรจะมีสิ่งที่ควรแบบอันไหนที่ควรไม่มีมันก็ปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ อย่ารอให้เสียเวลาเลยดีกว่า เราไปลุยกันเลย let's go
การปกป้องเมือง ไป let's go เราต้องปกป้อง A กับ B ให้ได้ก่อน
The enemy battering ram is preparing to advance.
ศัตรูมาละ
The enemy battering ram is advancing.
ลงจาก ม้าดีกว่า ทหาร เปลี่ยนรูปแบบ ไปยืนตรงนั้น ไปแล้ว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  โอ้ยมันขึ้นทางขวา เดี๋ยวเราต้องทำการยิงสกัด โอ้โหช้าจังล่ะเฮ้ย ยิง รีโหลด ยิง รีโหลด
The enemy battering ram has reached the gates.
ยิง รีโหลด ยิง
Gate has been destroyed.
โอ้ติด ลงกัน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 ลงไม่ได้การละ ทัพน่าจะมาแล้ว ยิง โอ้โห ยิงแม่ทัพ เอาละครับข้างหน้าตีกันละ เราเป็นหน่วยสนับสนุนไว้ก่อน ฝ่ายศัตรูบุกมาแล้วครับ ยิงสนับสนุน ผมจะเอาทำการยิงแม่ทัพก่อน แม่ทัพฝ่ายศัตรูยิงแม่ทัพฝ่ายศัตรู มันไม่เข้าเลย ยิง โอเค พอก่อน จัดทัพ ตามเข้ามา เตรียมโจมตี
Hold steady.
ไป
This unit skill is on cooldown.
โจมแอกแฮ
Hold position.
ข้าจะไปรบกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหกูเจอธนูละ โอ้ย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 เชี่ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย This is Spartan อืมอืม อืมอืม อืมเฉือนเข้าไปเฉือนก้อนเนื้อ เฉือนมันก้อนเนื้อครับคุณผู้ชม
Child's play.
ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ
We captured a point.
เรียกทหารมาตามกันครับเก็บ เตรียมโจมตี
All steady.
โจมต
Attack at will.
ี This is Spartan รู้จักเปล่านี่นี่
Child's play.
อืม อืมนี่ไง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  โอ้ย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  This is Spartan เรียกทหารมาก่อน ฆ่ามัน โอ้มีวาร์ปด้วย นี่ไงฟันไหมครับฟันก่อนฟันฟัน นี่ฟัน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  This is Spartan ถวายความตายด้วยส้นตีน มีไหม นี่ไงนี่ไงพวกกบฏ พวกกบฏฆ่าให้หมดครับ นี่ เอาตายซะก่อน แม่งเลย แม่งเลยแม่งเลยแม่งเลย ผู้หญิงแล้วไง นี่ไงผู้หญิงแล้วไง
Child's play.
ตาย เหลือ1 นาทีกันไม่อยู่ อีอี อี โอ้ยกับอดใช้เลย This is Spartan เดี๋ยวนะแล้วทหารของเราอยู่ไหนวะเรียกรวมตัวก่อน ฮู้ ตั้งค่ายกล
Units, assemble!
ตั้งรอ
All position.
แล้วโจมตี
Ashes to ashes, dust to dust. Ashes to ashes, dust to dust.
เฮ้ย บีโดนโจมตีว่ะ เดี๋ยวก็น่าจะทันอยู่มั้ง เรียกทหารมาดีกว่า
Follow me!
รายการละไอ้พวกคันนี้ ชักจะเอาใหญ่ อ้าว ปลอดภัย น่าจะจบแล้วนะครับดูท่าแล้วฝั่งนู้นจะ ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ชนะครับหนึ่งศึก เดี๋ยวนะภารกิจต่อไปให้เราไปทำอะไรกันเนาะเดี๋ยวผมลองกดดูก่อน กด auto เลย กด alternate แล้วก็กดเอาเมาส์ไปที่คลิกที่ quest อ่ะเราจะสามารถเดินไปต่อได้เลยอันนี้ แผนภูมิอ๋อนี่น่าจะเป็นการ up skill เนาะ
小兔崽子！
โอเคปลดล็อกไปเลย เราได้ทหารมาอีกหนึ่งกองละ โอเคแล้วนี่ค่ายทหารของเรา เริ่มสร้าง โอเค ก็ตาม quest ตามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ โอเค ต่อ ผมว่าผมจะไม่ ให้คุณผู้ชม ดู quest ดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตอนทำศึกเลย จะได้ง่ายต่อ คนดูด้วย โอเค ไป นี่มาศึกที่2ละ อันนี้น่าจะเป็น quest ของ quest หลักนะ โอเค นี่เราก็รอเวลาเลยรอ
搞啥子？除暴安民，打仗和砍瓜切菜也没啥两样。
เราต้องยึดข้างหน้าก่อน ลืมเรียกทหาร
Follow me! Quickly now! Close order! Get moving!
ถ้าเล่นนี่ยึดก่อนเลยตรงนี้ เฮ้ยใช่ที่ยึดอ๋อไม่ใช่นี่มันที่ฮิว โอ้จะบ้าตาย มา
We captured a point.
After me! Hurry! Get moving!
เรียกทหารมาแล้วครับ ให้มาตั้งที่นี่เลย เฮ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย ไม่ได้กันแล้วไม่ได้กันแล้วไม่ได้กันแล้ว
Attack! Attack! Advance! Advance!
คนแล้วไงคนแล้วไง นี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิเอาดิ ดีดดีดอะสปาตันโว้ย โจมตีให้หมดฆ่าให้หมดครับ ทำการเฉือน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  นี่ไงนี่ไงผู้เล่นแล้วไง เดี๋ยวเราต้องปกป้องที่นี่เอาไว้ให้ได้ถึง โอ้ย
Units, assemble!
ยูนิต ตั้งค่ายกลอยู่ตรงนี้
The enemy captured the point.
ปล่อย เรายึด A ไว้ให้ได้ เดี๋ยวทหารกองอื่นเขาก็ยึด โอ้โหมาแล้ว
Our team has captured point C. Our team has captured point A.
ตั้งไงตั้งค่ายกลใหม่ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่ดี
As you
ตั้งค่ายอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเนี่ยแหละจะไปฆ่ามันเองเลือกมาขึ้นมาไป โอ้บียึดยากน่าดูเดี๋ยวขอไปเช็คดูหน่อย โอ้ยบีคนเยอะมาก โอ้ยโอ้ย โอ้ยลีโอมาช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว เยอะไปครับเยอะไป โอ้ยโอ้ย
Enemy has captured point C.
ปล่อยก่อน โอ้ยเกือบนอน เยอะจริงดุจริง
The situation's looking grim. We need to tend to.
เรียกทหารมาก่อน
Get going!
เฮ้ยบีมีคนไปยึด
Attack at will!
บังอาจบังอาจ
Follow me! Yes, Commander! Form close order!
ยึดค่ายไว้พวกหน้าโง
As you command, stand ready!
่ บียึดยากมากครับ เดี๋ยวเราต้องไปยึดบีก่อน ไม่งั้นเราแพ้แน่ เรียกทหารมา
After me!
โอ้ย
The situation's looking grim.
โอ้ย
We need to tend to our wounds.
โอ้ยโอ้ยไอพวกเชี่ย กองหอกมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราปล่อยให้มันยึด A ไปครับเราเอา B ก่อนดีกว่า B น่าสนใจ เยอะเกินไปแล้ว เยอะเกิน โอ้ยนัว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  เราต้องจัดการแม่ทัพก่อน ไม่มีคำว่าปานนี่ใดๆทั้งสิ้นนี่นี่ โอเคไปเพื่อนไป ตามมา ลงมา แล้วก็นี่ครับ หน้ากระดาน อะไรมึง อะไร ตั้งใครก่อนไว้ แทงกูไม่เข้าหรอกแทงกูไม่เข้าหรอก ต้องถอยหลัง ดาหน้าเข้ามาเลย ดาหน้าครับ ดาหน้าเข้ามาเลย ไปไหนละดิอีสปาร์ตัน ตายตาย เอาอะไรซามูไรซามูไรพเนจรเหรอนี่ไงนี่ไง นี่ไงแกสู้ทหารของข้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะผมขออนุญาตฮิวแป๊บนึง
The situation's looking grim. We need to tend to our wounds.
มันจะแพ้แล้วครับ7 นาทีสุดท้ายให้เขาล้างกันไป ยินฮิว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  เคเต็ม ดิสอีสปาร์ตัน นี่เอ็งสู้ ลีโอใน ดัดไม่ได้โว้ยชนะละโอเค ไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เกมดูน่าเล่นไหม น่าเล่นอยู่นะ ใครอยากเล่นก็ไปเล่นใน Steam ได้เลยนะเปิดให้เล่นฟรีด้วยแหละเกมนี้ก็เหมือนเกม MMORPG ทั่วไปอะ ต้องไปตามหาของมีของให้หามีของให้ ค้นหาเหมือนกันนะออกไปนอกเมืองอะ เกมเก็บเวลเหมือนเกมอย่างที่ผมบอกครับเหมือนเกม MMORPG ทั่วไปแหละแต่เวลาเล่นก็จะเหมือน Dynasty Warrior มันต้องลองครับต้องลอง ส่วนวันเนี้ย กับผมต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย